มันทำให้เขารู้จักคุณค่าของการใช้เงินแต่ละที เพราะตอนเด็กๆเองบี้ก็ถูกปลูกฝังแล้วก็เลี้ยงมาอย่างนี้เหมือนกันคือบี้ไปเป็นพริตตี้แต่ป๊าป๊าเนี่ยคือตามประกบมากๆเลยนะคะแล้วป๊าป๊าก็จะบอกว่าลูกได้เงินแต่ป๊าป๊าเสียเงินนะ
สวัสดีครับลูกเพ่วันนี้เรามาทำอะไรกันที่นี่ฮะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรคะ
วันนี้มาดู Mountain of Ice ครับ
ทำไมต้องมาซ้อมเป็นบอลนะ
เหมือนกับวอร์มร่างกายก่อนที่จะไปเล่นไอซ์จะได้แบบยืดเส้นยืดสายอะไรเงี้ยครับ
เป็นหลักสูตรของเขาเหรอครับ
คือจริงๆแล้วเขาก็จะมี off ice แบบว่าเฉพาะทางแต่ว่าพอมาวันที่เด็กเยอะมากๆครับ ก็เลยเอามาเป็นสนามฟุตบอล
วันนี้ก็กลายเป็นวันครอบครัวไปใช่ไหมฮะ
ครับ
โอ้วันนี้คุณชุมพลเข้าด้วย เดี๋ยวเราไปสวัสดีเจ้าของร้านกันนิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบี้ขออนุญาตนั่งด้วยนะคะงั้นเดี๋ยวเราไปคุยกับคุณชุมพลดูนะคะ
อ่าสวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ เอ่อผมชื่อจุมพลนะครับ ตอนนี้เรามีลานในกลุ่มของเราในกลุ่มของ Theater of Dream เนี่ยเรามีทั้งหมด สาม สาขา สาขาแรกคือที่ที่พระรามเก้าแห่งนี้ แล้วก็มีสาขา สอง ที่เอกมัยซอย สิบสอง
ค่ะ
แล้วก็ล่าสุดที่เพิ่งเปิดคือที่เชียงใหม่
ค่ะ
ลานที่สามนะครับเป็นลานระดับมาตรฐานไซส์มาตรฐาน
ค่ะเราโชคดีมากที่มีลานดีๆแบบนี้นะคะ
ครับ
งั้นเดี๋ยวบี้ขออนุญาตแนะนำภรรยาของคุณชุมพลนะคะ
พี่จิวนะคะค่ะเป็นภรรยาของคุณจุมพลค่ะ
เขินนิดหน่อยนะคะ ทั้งพิธีกรเองแล้วก็แขกรับเชิญก็เขินนิดนึงค่ะ มีโอกาสดีๆแบบนี้ไม่มากนะคะพี่รู้สึกว่าแรงบันดาลใจอะไรที่ทำให้คุณชุมพลกับภรรยาตัดสินใจทำลานพระรามเก้าคะ
ครับ อ๋อโอเค เอ่อจุดเริ่มต้นเนี่ยมันเริ่มสักประมาณ หก ปีที่แล้ว ตอนที่พี่มาเริ่มมาดูลูกเล่นใหม่ๆอ่าจากนั้นเราก็มาเฝ้าดูเขาเรื่อยแหละอยากให้เขาเก่งขึ้นเราก็มาเฝ้าหาหาโค้ชเก่งๆมาสอนสอนสอนแล้วก็ดูเขาพัฒนาขึ้นขนาดไหน
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วจนหลังโควิดนะครับตอนปี สองพันยี่สิบ เนี่ยปรากฏว่าลานพระรามเก้าซึ่งเป็นลานหลักของประเทศไทยเราเนี่ยมันปิดลง
ค่ะ
เนื่องด้วยจะอะไรก็แล้วแต่มันก็ขาดทุนเยอะแล้วก็ไม่มีคนหรืออะไรก็แล้วแต่ก็เลยปิดไปเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะทำไงดีก็เลยตัดสินใจอ่ะลองทุนสร้างละกันก็เลยสตาร์ทจากการสร้างที่นี่ก่อนเสร็จแล้วพอทำไปได้สักพักหนึ่งมันมีที่ที่เอกมัยเขามาเสนอเราก็เลยอ่ะงั้นลองทำสองลานก็เลยทำลานที่สองขึ้นมา
ค่ะ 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 อ๋อ ค่ะ
แล้วก็มาลานที่สามคือที่เชียงใหม่ของเดิมเนี่ยมันจะมีลานซับซีโร่เอกมัยอยู่ในเชียงใหม่ทีนี้ทางเซ็นทรัลเนี่ยเขาก็อยากจะเรียกพื้นที่คืนเพราะว่าเขาจะได้เอาไปทำประโยชน์หรือมันได้รายได้เยอะกว่าทางผู้ปกครองกลุ่มเชียงใหม่ซึ่งสนิทกันเขาก็เลยถามว่าเอ้ยพี่สนใจจะไปทำให้เด็กๆที่เชียงใหม่ไหมเราก็เลยอ่ะทำก็ทำก็เลยนะครับ
ค่ะ อ๋อ ทำลานไหมอ่ะ ค่ะ
ที่มาเป็นร้านที่สามซึ่งเพิ่งเปิดไปเมื่อไม่นานมานี้ครับเมื่อสักสองอาทิตย์ที่แล้วเอง
ค่ะ
ครับ
ถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากนะคะ เพราะว่าบี้เองก็เป็นหนึ่งใน คุณแม่ที่มีโอกาสได้มาใช้แล้วก็มาทำกิจกรรมให้น้องมาเว้นนะคะ ต้องบอกว่าแรงบันดาลใจดีๆแบบนี้มันต้องมีเทคนิคหรือว่าวิธีการเลี้ยงลูกยังไง คุณชุมพลมีลูกสองคนใช่ไหมคะ
ครับคือผมเนี่ยมีลูกสองคนคนโตเนี่ยเป็นลูกสาวอายุ สิบเจ็ด ปีละเกิดปี สองพันหก ชื่อแพรวคนเล็กเนี่ยชื่อน้องตรงหวังอายุ สิบหก ปีซึ่งทั้งคู่เนี่ยเล่นฮอกกี้ถามว่าฮอกกี้เนี่ยมันเป็นแรงบันดาลใจของเราคือมันทำให้เรารู้สึกว่าเรามีเวลาอยู่กับลูกมากขึ้น
เข้าใจค่ะ
ได้มานั่งเฝ้านั่งดูนั่งดูเขาพัฒนาการอ่ะเขาก็จะนั่งคุยกับเราว่าเออมีอะไรต้องปรับปรุงแก้ไขอะไรไงหรือเงี้ย
ค่ะ
มันก็จะดีซึ่งวิธีเลี้ยงลูกของผมเนี่ยผมจะใช้วิธีเราก็จะนั่งคุยกันทุกวันเพราะว่าเด็กๆทั้งคู่เนี่ยเราให้ออกมา
ค่ะ
homeschool อยู่แล้ว
อืม
นะเราก็จะใช้วิธีคุยแลกเปลี่ยนความคิดกันไม่ใช่เฉพาะเรื่องฮอกกี้หรือแม้แต่เวลาผมทำงานหรือเราเจอปัญหาอะไรทุกเรื่องเนี่ยเราก็จะเอาคำถามหรือปัญหาที่เราเจอเนี่ยนั่งคุยกับลูกแล้วก็จะถามลูกว่าถ้า
ค่ะ
you เป็นป๊า you จะตัดสินใจยังไงทำไมถึงตัดสินใจแบบนี้ทุกครั้งเนี่ยเหตุผลของการตัดสินใจแบบนี้คืออะไรแล้วเราก็จะพยายามสอนให้เขาว่าเวลาจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสำคัญสุดคือเราต้องอยู่กับคนให้ได้บริหารคนให้ได้งั้นแนวคิดก็คือก่อนที่เราจะตัดสินใจอะไรลงไปเนี่ยเวลามีปัญหาเราต้องลองสมมุติตัวเองเป็นฝั่งตรงข้ามก่อนว่าที่เขามีปัญหากับเราเนี่ยสาเหตุของเขาเพราะอะไรเขาคิดอะไรทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้ซึ่งบางทีเนี่ยถ้าเราเข้าใจความคิดคนอื่นมากขึ้นเนี่ยปัญหาบางเรื่องของเขามันก็อาจจะไม่ใช่ปัญหาของเราแม้มันมันจะเป็นปัญหาแต่เราจะรู้อ๋อเขามีความจะเป็นแบบนี้เราก็จะรู้สึกว่าเออปัญหามันจะเบาแล้วเราก็จะแก้ปัญหาได้มากขึ้น
อืม ค่ะค่ะ อืม อ๋อ โอเค ค่ะ เป็นทริคที่ดีมากเลยนะคะในการที่แบบ
ครับอันนี้เป็นวิธีที่เราพยายามสอนลูกให้เป็นแบบนี้ครับ
บี้ต้องเก็บไว้ใช้นะเพราะว่าของบี้ยังแปดขวบในอนาคตที่จะต้องรับมือแล้วก็เหมือนแชร์วิธีการมีประโยชน์มากๆเลยค่ะบี้เป็นแฟนคลับน้องสองคน
ครับ ครับผม
ซึ่งน้องๆเก่งมากค่ะคือทั้งเล่นเองแล้วก็มีสอนด้วยบี้แอบเห็นน้องสอนเริ่มเป็นโค้ชแล้วใช่ไหมคะ
ครับ อันนี้เป็นเพราะว่าเราอยากสอนให้เขาเรียนรู้การใช้ชีวิตอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็รู้จักทำงานอ่ะเอาง่ายคือถ้าจะได้เงินมันต้องทำงาน
หาเงิน มันทำให้เขารู้จักคุณค่าของการใช้เงินแต่ละที
ครับ
เพราะตอนเด็กๆเองบี้ก็ถูกปลูกฝังแล้วก็เลี้ยงมาอย่างนี้เหมือนกัน คือถ้าย้อนไปสมัยสักสิบกว่าปีอะค่ะบี้ไปเป็นพริตตี้ แต่ป๊าป๊าเนี่ยคือตามประกบมากๆเลยนะคะ แล้วป๊าป๊าก็จะบอกว่าลูกได้เงินแต่ป๊าป๊าเสียเงินนะ มันทำให้เรารู้จักว่าเราจะบริหารเงินยังไง เราจะใช้เงินยังไงจริงๆค่ะ
ครับ
มีลูกทั้งสองคนเก่งขนาดนี้รู้สึกภูมิใจในน้องๆไหมคะ
ก็ภูมิใจภูมิใจพอสมควรเลยเพราะว่าเขาค่อนข้างจะเป็นผู้ใหญ่แล้วก็
ค่ะ
มีความคิดที่ดีอ่ะผมคิดว่าเขาเป็นคนที่มีความคิดดีแล้วก็เราพยายามสอนให้เขารู้จักช่วยเหลือคนอื่นเพิ่มมากขึ้นด้วย
ค่ะโอเคงั้นอยากฝากอะไรกับพ่อพ่อแม่แม่เพราะว่ารายการของบี้ค่ะเป็นรายการเกี่ยวกับในการแชร์วิธีการดูแลน้องหรืออะไรเงี้ยฝากข้อคิดอะไรไหมคะ
ครับ ก็ผมคิดว่าการเลี้ยงลูกสมัยใหม่อ่ะมันต้องใช้ความเข้าใจมากกว่าการออกคำสั่ง
ค่ะ ใช
เพราะงั้นพยายามมีเวลาให้กันมากขึ้นแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดพูดคุยกันให้มากขึ้นมันก็จะดีครับแล้วลูกก็จะรู้จักคิดแล้วก็อยู่กับเราไปนานกว่าปกติสมัยนี้วัยรุ่นถ้าเราไม่ให้เวลาเขาเยอะเนี่ยเขาก็จะจมปลักอยู่กับโทรศัพท์ iPad ซึ่งมันมันทำลายทั้งความคิดทั้งสมองทั้งสุขภาพครับ
่ ค่ะ คอมพิวเตอร์ ค่ะถือว่าบี้อ่ะโชคดีมากๆที่มีโอกาสได้มาเหมือนเจอคุณชุมพลแล้วก็คุณจิวแล้วก็ได้มาอยู่แวดล้อมในสภาพที่ว่ามีทัศนคติที่ดีแล้วก็มีวิธีการเลี้ยงลูกที่ดีให้บี้ได้เป็นแบบอย่างนะคะยังไงวันนี้บี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ให้โอกาสบี้ได้มาพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ค่ะยังไงถ้าเกิดใคร
ครับ ครับขอบคุณครับ ครับผม
มีน้องแล้วอยากจะหากิจกรรมทำร่วมกับน้องนะคะบี้แนะนำเลยค่ะลานพระรามเก้าแล้วก็สามารถเลือกได้นะคะว่าบ้านอยู่ตรงไหนใกล้ตรงไหนมีตรงแถวที่เอกมัยซอยสิบสองอีกที่หนึ่งเชียงใหม่ก็มีลานแล้วนะคะถ้าเกิดว่ายังไงสนใจเดี๋ยวบี้จะลงที่อยู่หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ติดต่อและสามารถสอบถามกันได้นะคะ
เอลิน่าวันนี้ไม่ไปเชียร์มาเว่นเหรอ
ไปสิแต่ไม่ไปตอนนี้
แล้วเอลิน่าให้ลูกทำอะไรอ่ะ
แม่ฝึกให้ค่อยคิดจินตนาการ นี่
อืมน่ารักจังเลย
พี่ตังขอเอาสักของเดี๋ยวแม่ถังใช้นะ
ตายแล้วคนเกาหลีรู้จักคำว่าไม่ทันใช้ คุณแม่ยังอยู่ตรงนี้เหรอครับ
กำลังดูลูกๆกันอยู่
อ๋อ
หมดหลงลูกกันอยู่ค่ะ <laughs> ค่ะใช่ค่ะ
อีกนิดนึงต้องมีป้ายไฟแล้วนะ
มี มี
มีด้วยนะคะทำเล่นกันไป
มีป้ายไฟด้วย ตายแล้ว
เดี๋ยวไว้วันไหนอะค่ะอยากพาเพื่อนๆอะไปตามเชียร์ทีมเรานะคะ ว่ายังไงคะอันยองอาเซโย เอ๊ะเมื่อกี้โค้ชอยู่ตรงไหนนะ อ๋ออยู่ตรงนู้นไง
อ๋อ อ๋อเขาฉลองมาก
ไปไปกัน
ไปดูพี่สาวเล่นตอนหลังเลิกเรียน ตอนแรกขอแม่ซื้อรองเท้าแต่แม่ไม่ซื้อให้
เราก็ต้องพิสูจน์ให้แม่เห็นก่อนว่าเราอยากเล่นจริงๆ
ใช่ครับถูกต้องเราต้อง